ปาดโทพี่น้องเอ้ยฝีมือน้องสีพี่น้อง สวดจาน
เอามีดไปปากมันกูขวน้อยจับไปปากนะ
จูนพูน มาไหมแม่ท่าน้อยเข้ามาเข้ามา
ไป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 กินไปไปไปกินข้าวปุ้นมาซื้อไป
ลุยพี่น้อง
กินข้าวปุ้นมาซื้อไว้กินบ่อุ้ยพักเพิ่นกับบ่มีเนาะ
บ่มีพักเลย
พัก เอาบ่มี
ปากกันหนึ่งทิ้งจน
ยายงึ่งเลยยายงึ่งซ้ายหนึ่ง
ดีละ
มา
พักงานหัวงาน
เด้อกินข้าวปุ้นในหลาเด้อนะลูก
ไม่หนึ่งไม่ใช่
หนึ่งพักบงไงน่ะ
มันเรื่องหวานนะเรื่องนี้
หนึ่งบ่แล้ว
นี่นี่ใช่แหละไปทางไหนถิ่มไปแล้ว
โอ้ย มันเหม็นแหละจะไหวยังทราบจนละ
เฮาสิไปตูดผ้ามืออื้อยายแปรอีกเฮาจะเก็บดู
ทางเออบ่เก็บตั้งแต่บ่
นะมีแหละสนะ
เอามาหนึ่งบ่อย
โอ้ยทำมาลวกใส่เกลือเป็นนัวกินกับแจ่วแซ่บคือยัง
กูเห็นบ่อนหนึ่งหลาย
อยู่ใช่
เขาก็ใหญ่มุน
อยู่ใช่นะ
แล้วหาแล้วบ่คอยอยู่ ทางลงไปหาและทางแดง
อ้าวเจ้าคือบ่ไปเก็บของเราสนะ
ว่าบ่ได้เห็นแต่บ่คอค่ะ
เข้าตะกี้อยู่นะว่าว่าคงเนี่ยกูอุ้ม
พากันไปเก็บว่าสั่นวะ
เก็บประสันแล้วก็คงตกเอง
บาสิกินบ่เผ็ดนะ
นี่แหละมาคอ
ดูเอามาให้แล้วอัน
เบิดแล้วบ่ตัวมันบ่
อันนั้น
ยังยัง
ทันละตาม
กินได้บ่ไหดาหายาป่ะ
กินหน่อยหนึ่งอืมอืมอยากได้นั่นนะ พี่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 ลูกพี่ของอีหลาพี่เบิ่งแม่เอาใหายเด้อ
ลาเมื่อกี้ขัดตุ้นด้วยลา
มาเด้อมากินข้าวนำอันมากินข้าวปุ้นน้ำกันเด้อเบิดทุกคน
นะ ถูกใจเลยค่ะ
อืมมาเบิดยังมามาเด้อแม่ใหญ่คุณ ไปทางหลังกันมาเด้อ
โอเค
แม่ใหญ่คุณโอเคแล้ว
โอเคบ่ตกลง ฝรั่งตัวนี้โอเคบ่ตกลง
หอยแม่ทะเนาะเฮ็ดจะสวนสิบเถื่อยังบ่ได้เข้าปากแค่เถื่ออยู่
เขากวางเนี่ยได้นี่มันจะหัวหัวอีนาย
เอานางขางที่นายแล้วนั่งได้เหรอ
เออเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
อืม
มาหอด
อยากนะฮะเอาถ้วยให้บ่เอาบ่ถ้วย
อันเนี้ย
สวยไหม
เออเอาเออเดี๋ยวมันนั่งได้อยู่อุ้ยเจ้าก็สิอุ้มมันเมียน
มาสวยไหม สวยไหม
อย่ามันมายุมตำอืม
นี่น่ะกินนี่
สวยไหมทุยมาให้หน่อย
กินละนี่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 ห้อยลายเลย
เด้เนี่ยเออให้เพิ่นใส่กระโตก็ได้นี่นะน่ะแนมมึงหนาเจ้าพ่
สิมันสิป่อนป่าอะไรได้แบบนี้ป่อนปลาแป้อะไรได้แบบนี้
ยายนี่เป็นไผน้อมันวะ
ตา ตุ๊กตายูกิบ่
อันนั้นตักตัวนอนเล่นขนาดน่ะ
โอ้ยหูปานนี่ก็ดีแล้วบ้า
หูแล้วมื้อนี้หายมาหลายมื้อแล้ว
เด้
เขาไก่ก็จนบ่ได้มีแต่
เจ็บปากเลยเนาะ
มีแต่ตีนยันหมูหนี
ว้ายแต่ผู้ใหญ่ยังจนเนาะสินอนได้บ่เจ็บปากนะ
เพิ่นเพิ่นเครียดเฮาป้า
งุนงิดแต่ได้เจ็บปาก
อืม
เพิ่นเครียดเฮาตีเพิ่นเหมือนฝนตกน่ะนอนกับเพิ่นอยู่ในห้องเฮาแล้วไปล้มนอนข้างเพิ่นลูกมาเพิ่นมาตีนยันเฮาลุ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 ว่าซั่นให้ลูกนี้แต่บ่นอนเขาไปใกล้ก็บ่ได้นะบ่นอนนะ
เพิ่นงุนงิด
จุย
นั่นนั่นนั่นหากันเหยา เป็นหยังล่ะบัดนี้
ไป
เสือผ้า
เสือข้าแค้นพี่น้องเลยเสือข้าแค้นเพิ่น
แก้เสือบ่ได้อีกแล้ว
กันบ่มีแนวข้าบ่ใหายดอก
เสือค่าแค้นเพิ่นไปแก้บ่ได้ มันมาหาแค้นไปทางหลังอย่างเดียว
เพิ่นขึ้นนี่ยังนะขึ้นรถเออขึ้นรถแล้ว
นุ่งได้แก้บ่ออกบ่ เอาลูกเอา
เพิ่นบ่เห็นแล้วบาดมันค่าแค้นเพิ่นเอานี่แหละ
ลองเกี่ยวคอเด้อกัดเด้อ ตกหน่อยหน่อยค่ะ
ได้มาอยู่น้ำปะเด้อให้แม่มันไปกรุงเทพใหญ่จังหน่อยเลี้ยงขา
ขอขึ้นดูเนาะ
ป้าแปรบ่เลี้ยง
อืมเลี้ยงหม่ำๆแล้วมาเลี้ยงมันร้อยเติมมันซ่าแม่มันมา
พอได้ใช้เงินนะแม่มันเนาะแม่มันใหายเดือนละสองพันก็เอา
อืมเราจะไปอยู่น้ำปลาแป้บ่ลูก
สองพันซื้อนมต่างหากบ่
หืม
เดือนละพันกีบเอาเนาะอีร้อยเขาได้ชื่ออ่ะนะ
ยายแป้อยากเลี้ยงลูกใครแหละพี่น้อง
ชื่อแผบแน่ สั่งให้ลูก
ยายแป้อยากเลี้ยงลูกใครอีกแล้ว
อืมโลจะแม่นเพิ่นดูเด้เนาะอืมเอาลูกเอา
เออเอามาแล้วเลี้ยงฮะไม่ยังอีกแล้วอันนี้อันสุโอ้
บัด บัดกินเป็นแล้วก็ส่งเพิ่มแล้วเฮ้ย
ไผสิบ่เลี้ยงมันสั่น
นี่แหละ
ฮะ
ส่งมาส่ง
บ่เสือแล้วส่งอยู่บ่ จะแม่นลิกิ
แข่งแฮะสร้างเห็นจะบอกก็ไป
บัดกินเป็นแล้วก็เดือนหนึ่งสามพันแล้วเนาะลอย
ลูกจะกินหลายแถวบ่จ้า
เดือนนี้เขาเจ้าประกาศนะเดือนหนึ่งอันหนึ่งทำงานนะเดือนหนึ่งสองหมื่นสองหมื่นได้หน่อย
จ้าค่ะ อืม
เลี้ยงน้องนะสองหมื่นกว่าก็มีอยู่ในราชพฤกษ์นี่ก็มีราชพฤกษ์ทางเขาจรัญที่สามนี่
เอ้ยเฮาไป
ไม่ใช่เฮ้ย
ฮะ
เฮาไปสมัครอยู่บริษัทน่ะเงินเดือนมันแพงเฮาก็มี
งานที่สามใช่
อืมเขาไปในบริษัทเขาได้
สวัสดิการเนาะ อืม
อีอันนั้นมันประกาศ
บ่ยายแปร
หืม
สมุดเล่าไปให้จะเลี้ยงนี่จะก็เลี้ยงมันบ่
ก็เลี้ยงไว้เสียได้ซาเลี้ยงซ้ำซาแม่มันมาแหละค่ะ
ขอลงไปบางใดก็ไปบริษัทเขาหั่นแหละ เดือนละเดือนละ
โตก็ไปบางนั้นโตไปบริษัทบ่
ฮันเด้ ไปเท่าน้อย
เจ้าก็ง่ายยังลูกอีซุยนั่นก็มีเจ้าก็เลี้ยงว่ะ
อีซุยนะอีซุยนั่นแม่มันบ่หนี
เอาอีกแล้ว
ฮะ
แม่มันบ่นี้ก็เลี้ยง
คันเท่านี้จะสิกินหยังหื
กินกี่
กินจี
อืม
อีร้านเนี่ย
ตื่นมางมกันเหรอ
เจ้าก็ง่ายยังเจ้าก็เอาแล้วนั่นน่ะ
อีร้าน
โอ้ยเตรียมไปโหลดไปเท่าน้อยยายแปรละหับสิเอาปันเดี๋ยวไปปงจึกบ่โหลด
เอาเด้อบ่
เออเอาขอสิไปเลยเออ
เอามาให้เลยเด้อบ่
จะอยู่หัวหน้ากับยายแปรน่ะ
อันนี้สุขภาพบแกงแห้งเกิดผ้าล้านลงไปนะ
เออคันมันหูเอาก็ได้แล้ว
ฮะบาดไปเจ็บปันสิไปเอาลานได้บ่
มันโหแล้วอยู่น้ำพ่อน้ำแม่มันก็โหแล้วกับคนอื่นมันก็จักแหละมันก็สิหายอยู่ดอกมันก็
หายตะบิดแล้ว
อย่างน้อยก็เป็นทิศพู้นแหล้ว <laughs> เผื่อมันสิลืม
หายกูเอานี่บ่หายจากมือ
หากกลางคืนน่ะมันนอนน้ำเฮาเลยมันนั่นก็บ่ได้แอบแล้วลุกมากินนมนอนกินนมเลยบ่ได้เอาลุกมานั่งกินได้
มันกินนมหยังนมปองบ่
นมเฮานี่แหละ
เออ ยังกินนมแม่อยู่
อืม
มันมันหันละหอดปีเนาะบ่กินน่ะซื้อมาให้นะกินมันก็ด้ามละหน่อยนะมันบ่ได้แม่น
เป็นได้ไม่ตู้มึงไปเจาะไม่ตู้อยู่
บ่ได้เป็นได้โทรไปเลย
เอาหากว่าแล้วเป็นหัวใจ
อือเป็นแล้วของเจ้าเลย
บาดมันบ่ขึ้นเนาะ
เราก็กินยาอืม
อืม
กินยาประจำ
เข้าได้
แม่ใหญ่แป้เลาก็มักคือกันได้พี่น้องเอ้ยพวกตำข้าวปอกข้าวปุ้นนี่ก็
ว่าบาดมันขึ้นกับไปห้องหมอ
อืม
ยามากินไปกวด
และอยู่น้ำไผ่ค่ะเจ๊
อยู่น้ำลูก
ลุงดาว
อืมอยู่น้ำลูกอยู่ถา
ยังยายค่ะไปสร้างเป็ดมัน
จังนั้น อยู่ถาลาบาเล่
อืมบาเล่สิมาอยู่นำ
เราไปหาเงินอะ
มันเบิดไว้แค่ลูกอันนี้แม็กนี่บอก
เอาเอาใส่บักละลายให้เบิดเลยติ
จักเลยมันบ่
บอตัวสีแดงน่ะยาย
อืมมันบ่แล่นบ่ตัวแดงแล้วเดี๋ยวนี้ตัวโนตัวขาว
เอา
ยายคุณแน่บางร้านว่ามันเห็นยัง
เห็นยัง
เจ้าแล้วนั่งเบิ่งในในกระเต้ารถ
ป้าเธอลอยสามมึงสิขากน้องลอยเนาะเปื้อนเนาะ
นั่งเบิ่งรถน่ะเออปิ่นรถ
โทรศัพท์กูไปใส่
เสียงฮือฮืออยู่ปิ่นรถเพิ่น
บอกเฮ้ย
นี่มันจับไปผู้บ่าวผู้ของลำยาคุณ
อืม
นั่นบอก
มาใครจับไปเดี๋ยวว่าโทรศัพท์ยายคุณเปิดให้มาเอา
อืมครับจับจับมาว่าทุก
จับไปไปว่าบ่แม่นได้พอ
โทรศัพท์อีสีบ่
อันนี้เนี่ยนะเอาได้ ลูกแม่บอกคอย
เด้นี่นะนี่
เป็นหยัง
ลูกแม่บอกคอยก็ได้
มันหูบ่
ไปละไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปละโอ้โอ้ได้ยังอะน่ะหนังสือ
มันลูกกิน ยายซุยได้ค่ะ
ลูกอีชุยนะ
บ่หัน
เอาบ่ได้แล้ว
เอ
ลูก้อีสีเนี่ยมา
ยล่ะอ่านหนังสือให้ลอยแล้วอ่านหนังสือเหรอโอ้ยจะไม่งามจะไม่งามค่ะ
อืมว่าเถอะ
เฮ้ยนี่
นายครูได้หันอนาคตหัน
อ่านมึงดูล่ะอ่านตัวไหน
อาจมอาจารย์ได้หัน
ใช้อีหลาสิอ่านตัวไหน
อาจารย์ใหญ่บ่
เฮ้ยพออก็ว่าไปโลดแหละน่ะ
โอ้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 พระเอกพระเอกข่อย มาขอนำขอนำขอนำ
อืม ของมันมีญาติโกโหติกาเป็นครูเป็นอาจารย์อยู่
นำ
ก็ได้แนวนั่นแหละจะคนหน่อยละ
ขอนำนี่ได้มาอ่านหนังสือดิ
สาธุเถอะวะ
ยังอันนี้ปาโต
เอาไปจะให้เฮียนไปได้ดอกมันเท่าน้อยเอ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ซิ่งกันเขาเนาะเงินเป็นเท่าไดแสนบาทสุดท้าย
ปอตีบ่อีสัง
เงินเดือน
บ่สม
ฮึเจลบ่บ่ไอ้มือตีมือตีมือไอ้มือขาด
มันบ่สมกับซิ่งกันเขาเงินสองสามแสนบาท
เอาจานมาดูร้อย
แท้ๆบาดนี้
มันมั่วนะ
อุ้ยมือขาดแท้ๆมือขาดแท้ๆ
บัตร บัตรพ้นบัตรพ้นบัตรพ้นงานได้ข่าวแล้วเงินเดือนน่ะนะพันกว่าบาท
สิบปีกับแต่ว่าสิบปีกับบ่ได้
ได้ข่าวพันกว่าบาทเงิน
เงินเดือน
เฮ้ยร้อยฟู
เดือนละจากล้านล้านล้านหาบ่ล้านหนึ่งปุ่นอืมพออีกร้อยก็มี
ฟูฟู
มาแล้วเงินเดือนน่ะพันกว่าบาท มันบ่สมกับการชิงเขาไปน่ะ
เสียเงินเป็นแสนเนาะ
เงินชิงอุ้ยเงินชิงแลกกับเงินแสนมาแลกกับอัน
คู่มือนี่หานักเรียนก็สิบ่มีละ
เขาเฮาบ่อยากเข้าสำนักพ่อแม่เขาก็เฮียนได้
เรียนพออ่านออกเขียนได้เขาก็
เออเฮียนสำได้สำหนึ่งเลย เขาก็ให้ลูกเขาออกโลดพ่อแม่ก็ดิไปหาเฮ็ดงาน
พออ่านได้เลย
เออ
มาสามมาสี่แล้วออก
อืมไปหาเหตุการณ์เหตุงานทางอื่น เงินเดือนมันก็ยังได้กว่า นอกจากว่าผู้ใจหักหมักอลีน่ะจังทนอยู่
เนาะ
เออ ได้ก็เอาบ่ได้แล้วก็อย่านะ
มากก็ มากก็เฮียนไปก็เงินที่ไปสู่คนที่มันบ่มี
อืม
บ่แม่นของง่ายเด้
แต่แต่เขาหม้อสองหม้อสามนี่ยังมือหนึ่งเท่าไรพันกิน
จิ้มหน้าบูดเลย อุ้ยหน้าบูดบัดนี้
เอาบ่วงให้ร้านเนี่ย
อ้าวป้าเถอะทำนี่สิเห็นเนาะร้อยเนาะ
อืมมาหยิบเอาก็ได้เฮ้ยอะ
ป้าน่ะป้าเป้สิเรียกมันบ่รู้นะ มันสิเอาข้าวปุ้นใส่หัวป่า
เอาไปเบิ่งคนเด้อมันจะแค่เด้อ
มันเต็มไปเลยเด้
อืม
ป่าเพิ่นน่ะเต็มไปเลยเฮ้ย
จัดการป่ามันแหละ เอากระปุกมายายให้ป่า
คือจะคือมันเหม็นอันนั้นเฮ้ยเหม็นหมักข้าวเฮ้ย
แล้วอะไร
เออสิไปสิลองเบิ่งมันจะได้จักจอกเอาบวก
ตายแล้ว ลูกข่อย
อืม
นี่ยังของดำๆอยู่บ่
ยายแปรก็กำลังยิ้มดีใจบ่จะได้อุ้มหลาน สุดท้ายได้อุ้มเลี้ยงแทน
เดี๋ยวจะหน่อยมันก็มามันสิบ่มาบ่
บ่ได้มาเลยได้
แม่นมันเบิดเลือดบ่จัก
อันยายคูณ
ร้านข่อยนี่
โอ้ยบ่ได้ป่าละคนเจ้า
ข่อย
เลือดก็เติมเลือดเลยเฮ้ย
ก็สร้างว่า
มา
ตายอืดบ่เลือดอยู่โรงหมอ
มาหมู่มามาหมู่ข่อย
ใครสิป้าให้ตัวเองตายวะอืมกินป้าเธอร้อนมาเห็ดขากเนาะ
ป๊าดโถพี่น้องเอ้ยโฟกัสผู้อยู่เครื่องกลาง
แจ๊
ต่างบ้านเรือประเมือง เอาเขาไว้ที่เก่าเด้อยายคุณ
จะพาก่อน
เบิ่งเบิ่ง
เนี่ยมันมันละพ่อ
เบิ่งคนในนอกนี่กับ
โอ้
บ่ธรรมดาสามสิคัก
ย แม่จะเอาไหมแม่
เอาอย่างเอาร้อยนะ
เอาเด้อลูกจันนี่เด้อบ่
โอ้
อืม
อันกับสบู่โบราณยังมีอยู่เนาะ
มีหั้นแหละแน่คือบหนีบก็เขามีอันเฉพาะป้าให้ลานเล่นอยู่
ร้านหลินเลยป้า
อย่ากินแน่กระทินอย่ากินแน่กระทินให้มันโลดเฮ้ยป้าให้มันเอา
อืมนะลูกเพชรเพชร
มันบ่เผ็ดบ่นะ
โลด บอมันกินมันกินมันกินได้มันแกนแต่ว่ามันเสียปาก
เอา เจ้าเราให้ให้กะ
ใส่พอก็ใส่เนาะตาสิบูตาสบู่ก่อน
มันเท่านั้น
เอากิน
เนาะ
มันกินข้าวอยู่บ่จ๊ะ
บ่ได้กินข้าวกินแต่นม
กินได้นะโทรศัพท์นางสี
หน่อยให้พ่อกูอีกแล้วเฮ้ย
เย้แม่แฟนเราเป็นหมูบ่เราค่ะ
เหมือนหาเห็ดพอวะ
เอาเธอละไม่หยังอันนี้
ก็สิเมื่อน้ำมึงคือกันมึงหาถากูโลด
มาให้พอนะให้พอไลน์บ่
อุ้ยแท้เดินหน้าอีซีนะยายคุณ
ป้าว่าเอาอีสิ
จะพาเหตุโลกจะ
เอาไปใต้ใต้กูอยากไปหาแท้
ยายายา
ปฏิสาพวกมันยังนี่ไปหานำกัน
ไปไป
ขามจังหน่อยแล้วก็มา
ไปกับไปหาเห็ดบ่
มันจะพอได้
เนี่ยเขาได้เล็กหน่อยแล้ว
มันบ่ลาย
โอ้มื้อนะฮะยังได้บักหลายเติบ เอาในคันหน้าสามคันเท่านั้น
มันก็ออกอยู่บ่ละดอกละได
มันบ่คือหัวปีวะ
เออเจ้าอยู่เอาร้านถาซะใจคุณเฮาสิไป
แม่จะพา
ถ้าหนึ่งเฮาก็มาดอก
อืมจักสิเฮ็ดอะไรนี่
เขามาสิไปอันเก็บผ้ามาเออ
อย่างที่หนังพูดหน่อยผมยังไม่ต้องมันบ่มีบ่วงมันมีบ่วงของเขาแล้วที่บ่วง
เฮ้ยคิดว่าทำไมอีกแล้วกู
เดี๋ยวอีไหนเนี่ย
ไปมือไม่จะมาสู่จะซุยหายังวะ
มื้อหนาวจะมาสู่กู
แล้วก็จังมาเห็ดนะนี่บ่อยากน้ำไม่ชมมึง
มื้ออื่นบ่ไปแต่เช้าบ่
เราจะไป
เห็ดให้ซุย
มึงว่าง
แต่เช้า
ซะก่อน
เฮ็ดอยู่นี่แล้ว
อืม
ให้ช่วยเฮ็ดอ่าเฮ็ดให้ช่วยเฮ็ดมันก็มีแกง
เก็บมันนั่งกินบ่ลูก
ไม่รู้ไปปากสองซื่อๆไปแล้วจะลืมยาให้ป่า
ฮะ สำนี้แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ยายังเกาะ
ยาคือเก่ามันคือ.